อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า 7 โมงเช้าของ7 โมงกว่านะคะ ของเช้าวันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม 66 จ้า มาชมกวางเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือรักมากขึ้นนะคะ มาแล้วแม่มาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ชมกวางเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือรักกว่าเก่า อดัมฟาร์มเนี่ยตั้งอยู่ ใกล้ๆกับ บ้านกุดหว้าที่เพิ่นจุดบั้งไฟตะไลลานหมู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง อู้จะเอาไอ้ฟังจ้า ผู้ใดบริเบิงเนาะค่ะ ผู้ใดบริเบิงถ่ายทอดสด บั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดนะคะบั้งไฟ 20 ล้าน เส้นผ่าศูนย์กลาง 10.5 นิ้ว ความยาว 6 เมตร ขึ้นไปได้น้อยนึงค่ะพากันลุ้นว่าสันเพิ่นจุดประมาณ5 โมงแลงเนาะค่ะเมื่อวานนี้ ชิว กำลังสิลุ้นว่าไปได้สวยเนาะค่ะ บึ้ม แตกค่ะ <laughs> บั้งไฟ ตะไล 20 ล้านของกุดหว้า ปีนี้ไม่ผ่าน ปีหน้าเอาใหม่นะคะ แตกค่ะหมู่บ้านนี้ ที่แรกฐานคือจรวดนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ฟิวพี่น้องนึกภาพตามนะคะมันเป็นกลมๆแมันบ่ค่ะ ว่าที่นี่ก็จะมี ไฟออกข้างล่างหลายจุด คือจัง ส่งจรวดขึ้นยานอวกาศนั่นแหละจ้า คือกันเลยฟิวเพียงแต่ว่าคันเพิ่นขึ้นไปสูงนี่คือสิแจ๋วเลยค่ะ เป็นแบบขึ้นสำเร็จเนาะค่ะเมื่อวานเพิ่นแตกก่อนฟิว ดุม หนีให้ไวค่ะ ต้องวิ่งหนีให้ไวนะคะ คนจุดต้องวิ่งหนีให้ไว ดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายนะคะ งานใหญ่ค่ะ เป็นงานใหญ่ของ อำเภอกุฉินารายณ์นะคะ เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะ อำเภอกุฉินารายณ์กาฬสินธุ์บุญบั้งไฟกุดหว้านะคะ หนึ่งเดียวในโลกเลย บั้งไฟ 20 ล้านนะคะ ปีนี้บ่ผ่านปีหน้า เพิ่นก็สิเฮ็ดใหม่อยู่ค่ะ ที่แรกปีหน้าเพิ่นว่าสิเอาบั้งไฟตะไล40 ล้าน เที่ยวนี้ก็เลย20 ล้านไม่ผ่านก็เลยต้องเอา20 ล้านเหมือนเดิมก่อนนะคะ ให้ผ่านก่อนค่อยไป20 30 40 ล้าน เพิ่นก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ พี่น้องคะ ปีนี้บ่ผ่านปีหน้าเอาไหม ปีหน้าผ่านแล้วก็เอาใหญ่ขึ้นกว่าเก่าสินะค่ะ ม่วนเด้อค่ะ งานบุญบั้งไฟ ม่วนค่ะ นายกอบจผู้วงผู้ว่าเพิ่นมาครบเลยค่ะ งบประมาณหลายพร้อมค่ะ งบประมาณในการจัดบุญบั้งไฟ บ่ต่ำกว่า4 ล้านเนาะค่ะ นะคะ อดัมฟาร์มนี่ตั้งอยู่ไกลกันนะคะ หนองกระตันไปบ้านกุดว่านี่ก็ประมาณ5 กิโล 5 กิโลนะคะ อุ้งอิง อีหลาหน่อยนอนกินหญ้าค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะ อุ้งอิงกินหญ้าแล้วเด้อค่ะ นี่ นะคะ เด้อค่ะ อุ้งอิงเด้อค่ะ หยำจับจับอยู่นี่ค่ะ <laughs> ของเฮาก็ให้อาหารคนคือกันค่ะ นะคะ พอเพิ่นสิเอาให้ทุกเช้านะคะ นะคะ แต่อุ้งอิงน้อยกินเป็นหรือยังเนาะ เพิ่นเฮาก็เริ่มกินหญ้าได้2 มื้อนี่ค่ะ อุ้งอิงน้อย 2-3 มื้อนี่ วันนี้พ่อตัดหญ้ามาให้แต่เช้าเลย พากันออกมาแตะเช้าเนาะค่ะมื้อนี้ ออกมาแตะเช้าก็ฮ้อนคือเก่าเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ อากาศนี่ ฮ้อนคักจ้าปีนี้ ฮ้อนอย่างเดียวก็ไคสิแล้งนำดอกเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอัน มี แหล่งมีคลองกะเก็บน้ำกะ โชคดีไปเนาะจ้าปี นี้หรือปีไหนๆ เฮาเป็นเกษตรกรรมเฮาก็ต้องควรจะมีแหล่งน้ำแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง เกษตรกรทำเกษตรกรรม ควรจะมีแหล่งน้ำ มีแหล่งน้ำก็สะดวกเลย ของอดัมฟาร์มนี่ก็ขุดไว้หลายคลองแล้วนะคะ รอแต่ฝนตกจ้า เพิ่นว่ามื้ออื่นสิตกหนัก บ่รู้จะตกบ่จ้า พรุ่งนี้นะคะ พี่น้องรับชมจากทางไหนบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือพูดคุยกัน แบบสบายๆก็ได้จ้า หรือจะสอบถามเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ตาเอ เฮ้ยเคี่ยวเป็นตาเสียบอีหล่ะ ตาเอ แผลของอะตอมใกล้จะหายดีแล้วนะคะตัวแม่ที่โดนผ่าคอไปนะคะ เหลือบาดแผลสดนิดนึง นิดนึงนิดนึงเลย พารวยเดี๋ยวตามไปหาพารวยกันจ้า พารวย พารวยเอ้ยพี่ชายอุ๋งอิงบริลูยังนี่ค่ะกินอยู่นี่ค่ะ พารวย จับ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 อยู่เนี่ย จ้าพารวย พารวยพารวยมีคนฝากความคิดถึงมา พารวยมีคนฝากความคิดถึงมา <laughs> ทำ mini heart ให้เลยนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ เอ็นดูเด็กๆของอดัมฟาร์มด้วยจ้า ขอบคุณมากค่ะ ซอยกันเบิงกันแง่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ซอยกันเบิงกันแง่ง นะคะ ของเรานี่ เพื่อการบันเทิงเลยนะคะเนี่ยทำคลิปเนี่ย <laughs> เพื่อความบันเทิงเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะคะ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี อินดี้ อินดี้เพื่อเศรษฐกิจก็ได้นะคะ <laughs> อินดี้เขาอินดี้นี่ไผอยากจองไว้ก็ได้เด้อค่ะ นะคะ ความยาวประมาณ40 เซนค่ะ คู่นี้ 5,000 บาทค่ะ นะคะ พ่อกับแม่จะปล่อยให้ ในราคา 5,000 บาท เนาะอินดี้เนาะ อีกประมาณ 4-5 เดือนเพิ่นสลัดเขาจ้ะ เพิ่นก็จะสลัดเขาแล้ว พี่น้องท่านใดอยากรู้หยังเกี่ยวกับกวางก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ อยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดเกี่ยวกับกวางกับแพะเนาะค่ะ สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ เราจะได้จัดทำให้ถูกนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปของอดัมฟาร์มนำเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ